จริงๆก็ ถ้าไม่ถามไปก็คงไม่หายโง่ก็เลยคิดว่าถามดีกว่า
เอาได้เต็มที่เลยเอาที่ได้เต็มที่
ครับ ที่ฟังหลวงตาเมื่อเช้าเนี่ยหลวงตาบอกว่า มันมีกายภายในของเราอยู่ กายภายในเนี่ยซึ่ง เราบังคับมันไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ควรจะไปยึดถือบังคับมันด้วย ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันโล่งดีเพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็ทุกคนก็มีอยู่นะกายภายในเรา ก็เคยรู้สึกเป็นทุกข์กับกายภายในของเรา รู้สึกว่า กายภายในของเรานี่มัน บังคับไม่ได้ แต่พอหลวงตาบอกว่า เราบังคับมันไม่ได้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปคิดบังคับมัน ต้องปล่อยให้เป็น ต้องปล่อยว่าไม่ใช่ของเรา ก็รู้สึกว่ามันโล่งดีแต่ว่า มาคิดอีกทีว่า ถ้าเราไม่ไปบังคับกายภายในของเราเนี่ย มันจะเป็นต้นเหตุหรือเปล่า ที่จะทำให้เราเนี่ย ผิดศีลหรือว่า ผิดในเรื่องของ ความคิด ผิดในเรื่องของเป็นมโนทุจริต ผิดในเรื่องของว่าคิดในสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์
ยังไงนะ
เพราะว่าเราไม่ไปบังคับมัน ปล่อยให้มันจะคิดอะไรหรือจะพูดอะไรหรือจะเถียงอะไรเนี่ย เนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา เราก็ปล่อยมันไปแต่การปล่อยมันไปนั้นเนี่ยมันจะส่งผลมาทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ที่ คิดไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าหรือว่า ประพฤติผิดในเรื่องของ ไม่รักษาความคิดให้บริสุทธิ์หรือเปล่า
ได้ใจเข้าใจผิดเดี๋ยว จิตที่มันคิดท่านก็พูดเองว่าจิตที่มันคิดตึกตอบปรุงแต่งอะเนาะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ที่หลวงตาเปรียบเทียบมาเช้ามันจิตที่คิดตึกตอบปรุงแต่งมันเหมือนคนอื่นที่มานั่งในวัดเนี่ย เมื่อเราไม่ยึดจิตเป็นของเป็นตัวเราเป็นของเราแล้วมันก็เลยจิตนั้นก็เหมือนคนคนอื่นที่มานั่งในวัดเนี่ย แล้วคนนั้นเนี่ยมานั่งในวัดเขาจะคิด บุญบาปคิดดีคิดชั่วคิดบุญบาปคิดกุศลอกุศลเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นบาปไหม
ไม่ครับ แต่ว่าผมก็อาจจะคิดไปว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ไปฝืนไม่ไปจัดการให้มันอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ในที่สุดแล้วอาจจะทำให้เราจิตภายนอกของเราก็จะตามจิตภายในไปด้วยก็คืออาจจะไปพูด หรือไปทำหรือไป แสดงอะไรออกมาบางอย่างซึ่งเป็นไปตามจิตภายใน ที่เราไม่ไปฝืนมันไว้
แต่นะจิตนั้นไม่ได้ทำให้เราเป็นทุกข์
ครับ
แต่เพราะเราอะ มีตัวเราที่หลงไปตามจิตที่เป็นทุกข์ จิตที่คิดถึงต่อปรุงแต่งนั้นมัน สมมติคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาคิด ใช่ไหมคนอื่นเขาคิดบาปกรรมชั่ว จิตเนี่ยเราบอกว่าจิตไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราใช่ไหมเราไม่อยู่บังคับของเราแล้วก็เปลี่ยนเลยจิตมันก็เหมือนคนอื่นเนี่ยเหมือนคนที่มาในศาลาเนี่ย นี่จิตไม่คิดบาปกรรมชั่ว เราไม่ไปร่วมคิดด้วย เวลาตำรวจมาจับ เราไม่ไปสมรู้ร่วมคิดด้วยเราก็ไม่โดนไม่ต้องรับกรรม แต่ เราถ้าไม่ห้าม ไม่บีบบังคับเขา ไม่บีบบังคับเขา เดี๋ยวเข้ามาฆ่าเรา เพราะเราไปบีบบังคับเขาเขาอยากจะทำนู้นอย่างนี้ เราก็ไปบีบบังคับเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่ของของเรา แล้วเราก็ไม่หลงไปร่วมกับเขาไปมีส่วนร่วมกับเขา เราก็ไม่มีส่วนต้องรับผิดไม่มีส่วนต้องรับกรรมถ้าเป็นทุกข์ และเป็นโทษพิษภัยเพราะว่าอย่างเช่นเขาคิดบาปกรรมชั่วทำบาปกรรมชั่วอะไรตำรวจเขาก็มาจับคนนั้นคนเดียว เขาไม่มาจับเรา ดังนั้นจิต มันก็คิดตอบปรุงแต่งไม่มีตัวเราไปมีส่วนร่วมด้วยเราก็ไม่ต้องรับโทษ ไม่ต้องรับโทษทุกภัยอะไร ไอ้ที่รับโทษทุกภัยเพราะว่ามันมีตัวเราไปมีส่วนร่วมกับจิต ถ้าเราไม่มีตัวเราไปมีส่วนร่วมกับจิตไม่มีโทษพิษภัย พุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ล้วนไม่ได้มีส่วนร่วมกับจิต ไม่มีโทษพิษภัยทั้งในภพชาตินี้และในภพชาติต่อไป เรียกว่าสิ้นกรรม แต่ถ้ามีตัวเราไปมีส่วนร่วมกับจิต ย่อมมีโทษพิษภัยเพราะว่าเหมือนกับว่า จิตเราบอกว่าจิตเหมือนคนอื่นจิตไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา นั้นจิตที่มันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกปัจจุบันมันเหมือนคนอื่นที่มานั่งในศาลาเนี่ยเขาไปคิดค้ายาเสพติด แล้วก็ไปค้ายาเสพติด แต่เราไม่ได้ไปส่วนร่วมกับเขาได้แต่รู้ว่าไอ้เจ้าจิตเนี่ยมันไม่ชั่วมันคิดในทางชั่วๆ แต่ไม่มีส่วนร่วมกับจิตเพราะนั้นโทษบาปกรรมก็ไม่มาถึงเราตำรวจเขาจับเขาก็จับจิตไป แต่จับไม่ถึงเราเพราะว่า เราไม่มีส่วนร่วมกับจิต เนี่ยจึงเรียกว่าพ้นกรรมพ้นภพชาติ ปัญหาว่าเราไม่มีส่วนร่วมไหม ถ้าเราไม่มีส่วนร่วมก็ต้องรับผลของกรรมกับจิตถ้าไม่มีส่วนร่วมกับจิตไม่ต้องรับผลกรรม อันนี้มันตรงคำถามท่านไหม
ครับตรงครับ <laughs> แต่ก็มัน ยังมีต่ออีกนิดนึงคือ ผมมีความรู้สึกว่ามันยังขัดแย้งกันอยู่นิดนึงว่า ถ้าจิตของเราเนี่ยแล้วเรา ปล่อยไม่ไปบังคับกับมัน
จิตไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ คือเรา ปล่อยวางไปว่ามันไม่ใช่ของเรา แล้วเราก็ไม่ไปฝืนบังคับมันให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรปล่อยจิตให้หลงไหลไปตาม กิเลสตัณหา หรือว่าหลงไหลไปในสิ่งที่เป็นบาป อันนี้จะถือว่าเป็นการบังคับจิตหรือเปล่าครับถ้าเรา
ถ้าไม่มีตัวเราก็ไปมีส่วนร่วมด้วย ลำพังจิตเนี่ย จะไปก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ไม่ได้ จะมีกิเลสและความทุกข์ได้จะต้องมีตัวเราเข้าไปมีส่วนร่วม
เข้าใจ
ลำพังจิตเนี่ย ไม่ไปก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ไปก่อให้เกิดกิเลสความทุกข์ก็คือตัวเราเนี่ยที่เข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ
นั้นจิตจะคิดอะไรอ่ะ ไม่มีตัวเราไม่มีส่วนร่วมอ่ะจิตเนี่ย เขาคิด เดี๋ยวเขาก็ดับไปเองเขาคิดแล้วเดี๋ยวเขาก็ดับเองเขาคิดแล้วก็ดับไปเอง เพราะว่าไม่มีตัวเราเขาไม่มีส่วนร่วม เขาคิดตามความเคยตัวเคยใจเนาะ คิดตามความเคยตัวเคยใจแต่คิดแล้วเดี๋ยวเขาก็ดับไปเองคิดขึ้นมาเขาคิดยาวไม่ได้หรอกเพราะไม่มีตัวเราไปมีส่วนร่วม
ครับ
เพราะว่าเขาคิดแล้วไม่มีตัวเราไปมีส่วนร่วมเดี๋ยวมันก็ดับไป จิตเนี่ยมันเหมือนสมมติรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม รถมอเตอร์ไซค์ที่สตาร์ทเครื่อง มันมีรถมอเตอร์ไซค์ ที่ยืนสตาร์ทโดยไม่ต้องขึ้นขี่ พอบิดกดตุ่มสตาร์ทที่แฮนด์น่ะ กดตุ่มสตาร์ทที่แฮนด์น่ะแล้วก็ติดเลยนะ ตอนนี้ความคิดเนี่ยเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่สตาร์ทเครื่องแล้วมันก็แล่นไปถ้าไม่มีตัวเราอ่ะขึ้นไปขี่บนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันไปได้ไกลไหมไม่ไกลเดี๋ยวมันก็ล้ม ล้มก็สตาร์ทใหม่ไปอีกล้มอีกสตาร์ทใหม่ไปอีกล้มอีกสตาร์ทใหม่ไปอีกล้มอีกถ้าไม่มีเราขึ้นขี่จิตนะ จิตไปไม่ได้ไกลหรอก คิดไม่ได้นานคิดปรุงแต่งเรื่องเหล่านั้นไม่นาน แต่ที่มันคิดได้นานและไปได้ไกลก็เพราะมีตัวเราเนี่ยขี่มันไป <laughs> ไปขี่บนมอเตอร์ไซค์มันเลยไปได้ไกลและไปได้นาน นั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่จิตแต่มันอยู่ที่เรา
ครับ
เข้าใจไหมเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่มันสตาร์ทเครื่องแล้วมันแล่นไปแล้วไม่มีเราเป็นคนขี่อ่ะมันเดี๋ยวก็ไปล้ม ก็มาสตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่ไม่มีเราขึ้นขี่เดี๋ยวมันก็ไปล้ม ท่านลองดูสิ ท่านนั่งเนี้ย เคยมีเศรษฐีคนหนึ่งเขาพามาหาหลวงตานะ มีเศรษฐีคนหนึ่ง แกบอกว่าแกนอนไม่หลับเลยต้องกินยาเป็นกำๆเลย ใหม่ๆเนี่ย กินไม่มากก็หลับพอมันกินนานๆเข้ามันแข็งมั้งประสาทมันแข็ง กินมากๆเข้านอนไม่หลับแล้วไอ้ยาที่กินสุดท้ายไม่หลับเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่หลับมันแค่ประสาทเป็นแข็งขึ้นเรื่อยๆไงมันกินเพิ่มไปเรื่อยๆนะ แล้วแกบอกแกเป็นคนคิดมาก และเป็นคนขี้วิตกกังวล แกขี้วิตกกังวลเนี่ย มากเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วไหนเราคิดเรื่องวิตกกังวลให้เราดูสิ ให้เราเห็นหน่อยสิ คิดเรื่องอะไรบ้างแกบอกว่าอุ้ยผมไม่ได้คิดเรื่องเดียวนะอาจารย์ ผมคิดได้ทีเป็นวิตกกังวลได้ทีเป็นร้อยร้อยเรื่อง เนี่ย ผมสามารถคิดวิตกกังวลเนี่ยพร้อมๆกันได้เป็นร้อยร้อยเรื่องผมเลยนอนไม่หลับไง ผมเลยต้องกินยา แต่ผมกินแล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็มีอีกรายหนึ่งเนี่ย ที่เป็นเจ้าของสวนส้มมีชื่อเสียงโด่งดังเมืองไทยเนี่ย เขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยรักษาเขาเนี่ยหมอคนไหนรักษาเขาทำให้เขาสามารถนอนหลับได้โดยไม่ต้องกินยาเนี่ย เขาไม่เคยหลับเลยชีวิตเขาเขากินยาเท่าไหร่ก็ไม่หลับ เขาบอกว่าถ้ามีหมอคนไหนรักษาให้เขาหลับได้โดยไม่ต้องกินยาเนี่ย เขาให้ล้านหนึ่ง บอกให้ล้านหนึ่งเลย เราก็เลยบอกว่านี่ ไอ้รายแรกเราก็บอกว่าเอางี้กันแล้วกัน คุณสามารถกังวลใจได้เป็นทีเป็นร้อยร้อยเรื่องเหรอจริงหรือเปล่าเราไม่เชื่อคุณสามารถมีความกังวลใจได้ทีละร้อยเรื่องเอ้านี่นะ เราก็เลยบอกว่าเราก็แกล้งบอกว่าเนี่ย เรารู้ความคิดของเจ้านะ เจ้าคิดอะไรเนี่ยเราจะรู้ว่าเจ้าคิดอะไรนะเราก็แกล้งบอกงี้นะว่าเนี่ยเจ้าคิดอะไรเราจะรู้นะงั้นเจ้าคิดเลยเดี๋ยวเราจะนับ ร้อยเรื่องเราจะดูที่ว่าเจ้าพูดจริงหรือเปล่าเจ้าสามารถคิดและกังวลใจได้ร้อยเรื่อง อ้าวเริ่มยัง อ้าวเดี๋ยวจะนับแล้ว ว่าเจ้าคิดอะไรว่าเดี๋ยวเราจะบอกให้ ว่าเจ้าคิดอะไรแล้วเราจะบอกให้ เอาเริ่มยัง แกก็นั่งเอาสิเริ่มเอาเรื่องที่หนึ่ง เอาคิดดิเรารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรเราก็แก้พูดอย่างงี้ว่าเอาเจ้าคิดอะไรเรารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรเอาเรื่องที่หนึ่งคิดดิเดี๋ยวจะบันทึก ว่าเรื่องหนึ่งเจ้าคิดอะไร นั่งอึ้งเรื่องที่สอง เรื่องที่แรกไม่ไปคิดเลยเอ้ยเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เรื่องที่ห้าเรื่องที่หกเรื่องที่ร้อย นั่งเงียบ อึ้ง คอเคินหน้านี้แดงห่ำเลย แดง เราคิดดิคิดเร็วๆเนี่ยเราก็จะบันทึกเดี๋ยวว่าเจ้าคิดอะไรคิดเร็วๆดิคิดเดี๋ยวนี้ นี่เงียบอึ้ง เงี้ยแหละ อึ้งอยู่นานเนี่ย ค่อยๆไหลจากเก้าอี้ลงมาแกอายุมากแล้วก็นั่งไหลจากเก้าอี้ลงมามาก้มกราบที่เท้าร้องไห้ใหญ่เลย ร้องไห้เสียงดังลั่นเลยไม่อายใครเลยว่า มันทำไมคิดไม่ออกมันทำไมคิดไม่ออกโมโห ชีวิตทั้งชีวิตไม่เคยคิดไม่ออก มันทำไมคิดไม่ออกร้องไห้ใหญ่มันคิดไม่ออกมันคิดไม่ออกมันทำไมคิดไม่ออกร้องไห้ใหญ่เลยหน้าแดงคอแดงห่ำหมดเลย ร้องไห้ไอ้ไม่ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจนะดีใจ ว่าทำไมคิดไม่ออกว่าทำไมคิดไม่ออกทั้งชีวิตคิดเป็นร้อยๆเรื่องนี่ไปคิดเรื่องเดียวยังคิดไม่ออกอ่ะหน้าแดงคอแดงร้องไห้บอกว่าทั้งชีวิตไม่เคยเลยที่มันคิดไม่ออกเนี่ย เราก็เร่งอย่างไรคิดที่คิดคิดเดี๋ยวนี้เลยเราจะได้บันทึกว่าเจ้าคิดอะไร คิดไม่ออกร้องไห้ก้มกราบเท้าร้องไห้ หน้าแดงคอแดง วันรุ่งขึ้นมาว่าเปลี่ยนคนละคนนึง มีความสุขหัวเราะ หัวเราะมีความสุขแต่นั้นหายหน้าไปเลยไม่เจออีกเลย <laughs> เพราะมีความสุขแล้วไงไม่มีความทุกข์แล้ว <laughs> เลยไม่เจอเลยเดี๋ยวไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วนะเศรษฐีท่านเนี้ย เห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแล้วเกี่ยวกับเรื่องมีตัวเราที่ขึ้นไปขี่ความคิดไปขี่หลังบนความคิดบางทีเขาก็เปรียบความคิดเหมือนม้า มีความคิดเหมือนม้าเนี่ย เราไปขึ้นขี่มัน แต่ถ้าลูกตาเปรียบเหมือนม้าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าม้าวิ่งไปไม่ตะเลิดไปเรื่อยๆ เลยเปลี่ยนความคิดเนี่ยเปรียบความคิดเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่มันติดเครื่องแล้วมันแล่นไปเองถ้าไม่มีเราขี่เดี๋ยวมันก็เลิกเดี๋ยวมันก็คิดเรื่องใหม่เราไม่มีเราขี่มันก็เลิกเองมันเลิกเองมันเราไม่ต้องไปทำอยากให้มันเลิกเราบอกให้มันคิด มันต้องตรงกันข้ามเหมือนคนเนี้ยเหมือนเศรษฐีเนี้ย เราไปห้ามมันมันคิดมันเลยยิ่งหนักเลย เราบอกเอ้ยคิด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 เลยคิดคิดคิด ไปห้ามมันยิ่งไปห้ามมันไม่ยิ่งคิดใหญ่แต่พอ บอกให้คิดมันไม่คิดเนี่ยไอ้ลายนั้นเหมือนกันน่ะลายเจ้าของสวนส้มเราก็บอกว่าไม่ยากหรอก <laughs> ไม่ยากหรอกไอ้ เนี่ย ทำตามเราว่านะ เนี่ย เอาหนังสือธรรมะเนี่ยไปอ่านเขา เอาหนังสือธรรมะไปอ่านนะแล้วพรุ่งนี้มาบอกเราว่าในธรรมะเนี่ยเขาเขียนว่าไง จะได้รู้ว่าอ่านจริง ว่าในธรรมะหนังสือเล่มนี้หัวใจมีตรงไหนมันเป็นยังไงแล้วเอามาบอกเราวันรุ่งขึ้น นะ แต่นี้คนเนี่ยมันไม่ชอบไม่เคยปฏิบัติธรรม <laughs> ไม่รู้เรื่องธรรมะไม่ชอบอ่านธรรมะไม่ชอบอะไรอ่ะโอ้ยอ่านไม่กี่หน้าหลับคาหนังสือเลย <laughs> อ่านหนังสือธรรมะไม่กี่หน้าหลับเพราะอะไรหนังสือธรรมะเนี่ยเป็นยานอนหลับชั้นดีเพราะคนสำหรับคนไม่ชอบเนี่ย พอมานอนอ่านเนี่ย นอนอ่านยกอ่านเนี่ยไม่กี่หน้าหลับพอเริ่มอ่านหน่อยก็ง่วงแล้วเพราะอะไรมันไม่ชอบ อ่านแป๊บเดียวหลับคาหนังสือไปไม่รู้ตัวเลย <laughs> หลับไปไงอ่ะโอ้ยหลับไปแล้วหลับคาหนังสือไปแล้ว ไม่ หลับมันไปยิ่งไปกังวลว่ามันนอนไม่หลับนอนไม่หลับก็นอนไม่หลับอยู่นั่นแหละ บอกว่าไม่ต้องห่วงเราไม่เอาหนังสือธรรมะไปอ่านแล้วมาบอกเรายิ่งนอนไม่หลับยิ่งโชคดีเลยจะได้ว่าอ่านธรรมะได้เยอะได้คืนนึงได้หลายเล่ม <laughs> แล้วยกหนังสือให้ไปกองนึงแล้วก็เอามาบอกเรานะว่าอ่านหนังสือจบไปกี่เล่มแล้วแต่ละเล่มมันว่าไงนะเฮ้ยไม่จริงหรอก <laughs> เราก็รู้แล้วฮะอ่านได้ไปกี่หน้าหลับ เราก็แก้พูดไปงั้นเองบอกว่าโอ้ยถ้าไม่หลับมันโชคดีมากเลยจนถึงสว่างเนี่ยสามารถอ่านหนังสือธรรมะจบหลายเล่มมันจะจริงไหมไม่จริงหรอกอ่านไม่กี่หน้าก็หลับแล้วนอนหลับแล้ว ใช้เทคนิคนิดหน่อย พอไปกังวลว่าเราไม่หลับเรานอนไม่หลับมันก็กังวลนะกินยาระงับประสาทกินยานอนหลับอยู่นั่นแหละมันก็ ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยมันกังวล มีอะไรสงสัยอีกไหม เราจะได้หายคาใจ <laughs> นี่เข้าใจอย่างว่า อะไรจะเป็นบาปไม่เป็นบาปเป็นบุญ เป็นบาปหรือเป็นบุญต้องมีตัวเราเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ใช่บาปอย่างนี้นะฝ่ายบุญด้วย เราต้องไปลงมือกระทำกับจิตมันคิดจะไปทำบุญแล้วเราก็ไปทำบุญ มันถึงจะได้บุญอย่างเงี้ยคือแต่บาปอย่าไปกับมัน <laughs> บาปอย่าไปกับมันเนี่ยอุตส่าห์มาเห็นไหมมาต้องสองทอดสามทอด เนี่ยพอจิตมันคิดจะมาฟังธรรมมันก็เลยเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมกับมันมันก็เลย มาเป็นบุญฝ่ายบุญแล้วฝ่ายบุญมีส่วนร่วม แต่ฝ่ายบาปจะไปร่วมมัน <laughs> ฝ่ายบาปจะไปร่วมกับมันเพราะว่าเดี๋ยวไปต้องรับผลกรรม แต่ฝ่ายบุญก็ต้องรับผลกรรม แต่ไม่ได้รับผลของกรรมดีไม่เป็นไร <laughs> ได้รับผลกรรมดีนี่ อันเนี้ยมันเป็นฝ่ายบุญอันเนี้ยไม่เป็นไรฝ่ายบุญร่วมกับมันได้ <laughs> ความคิดฝ่ายบุญร่วมกับมันได้แต่ความคิดฝ่ายบาปจะไปร่วมกับมันเพราะว่ามันทำให้เป็นทุกข์ของภพชาตินี้และภพชาติต่อไป เนาะเข้าใจไหม